สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้คุณครูเกตนะครับก็จะมานะครับถ่ายทอดความรู้นะครับ เรื่องงานเกษตรนะครับ ก็คือเรื่องการขยายพันธุ์พืชนะครับผม การที่เราจะขยายพันธุ์พืชนั้นจะมี 2 ประเภทนะครับ ประเภทแรกนะครับ ก็จะเป็นการขยายแบบอาศัยเพศนะครับ ประเภทที่2นะครับก็คือการ ขยายพันธุ์โดยไม่อาศัยเพศนะครับ การอาศัยเพศนั้นนะครับ ก็เป็นการเพาะเมล็ดนะครับ แต่ส่วนวันนี้ที่คุณครูเกตจะทำให้ดูนะครับ ก็คือการขยายพันธุ์พืชโดยไม่อาศัยเพศนะครับ ซึ่งก็จะมีหลาย วิธีนะครับ เช่นการปักชำนะครับ การตอนกิ่งนะครับ หรือว่าการติดตามนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้คุณครูเกตก็จะมาสาธิตให้นักเรียนได้รับชมนะครับ ทีนี้มาดูกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้ก็คือต้นนะครับ ต้น งาช้างนะครับ ต้นที่เขาเรียกว่าต้นงาช้างครับ เป็นพืชที่เขาเรียกว่าเป็นการฟอกอากาศได้ด้วยนะครับ อันนี้พันธุ์บอนเซลนะครับ ซึ่งเดี๋ยวคุณครูจะมาขยายด้วยการปักชำให้นักเรียนได้รับชมกันนะครับมาเลย นะครับ วันนี้คุณครูเกตก็จะมีกระถางนะครับ ซึ่งกระถางก็จะเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ ที่ซื้อพวกไข่ตุ๋นอะไรมานะครับครูเกตก็จะมาเจาะให้ระบายน้ำออกนะครับ แล้วก็จะมีต้นนะครับ งาช้างนั่นเองนะครับ พันธุ์บอนเซลนะครับเรามาทำกันเลยดีกว่านะครับ วิธีแรกนะครับ เราก็ อันนี้เขาเรียกว่า ขุยมะพร้าวนะครับ หรือว่ามะพร้าวสับนั่นเองนะครับ เราก็เอามาใส่ก่อนนะครับ ตอนแรกนะครับ เอามาใส่นะครับ ชั้นแรกนะครับ เป็นอย่างนี้ นะครับผมนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่นะครับ ดินนะครับเตรียมไว้นะครับใส่ดินเตรียมไว้ ขออนุญาตใช้มือเนาะ ดินนะครับ ดินก็เป็นสูตรไม้ประดับทั่วไป นะครับ ใส่ไปนะครับ เราก็จะได้ลักษณะนี้นะครับเป็นดิน นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เรามานะครับ ทำการปักชำเลยนะครับ เขาจะขึ้นประมาณแบบนี้นะครับ ตอนแรกนะครับ ที่คุณครูเกตก็จะเป็นต้นอย่างนี้นะครับ ต้นเดียว ทีนี้น้องเขาก็จะขึ้นแซมมาแบบนี้นักเรียนเห็นไหม นะครับ เราก็จะตัดนะครับ ต้นที่แซมออกมานะครับ เอาคัตเตอร์ตัด ไม่ต้องกลัวน้องเขาเจ็บนะ เพราะว่าน้องเขาต้องขยายพันธุ์ต่อไป อย่างนี้นะครับ อีกสักหนึ่งแล้วกันเนาะ พอละสองต้นพอ นะครับ ทีนี้เรียนดูนะครับ นะครับ นักเรียนได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมครับ พร้อมที่จะปักชำแล้วใช่ไหม นักเรียนดูนะครับ นักเรียนก็ใช้นะครับ อุปกรณ์นะครับ นำร่องมันก่อนนะครับ แหย่ๆให้มันเป็นหลุมๆก่อนนะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วนักเรียนก็เอาที่เราตัดไว้แล้วนะครับ ปักลงไปเลยนะครับ ปักลงไปนะครับ แล้วเนี่ยมันจะได้เป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเรามีนะครับ หินนะครับ โรยๆนะครับหินโรยๆก็จะเป็นความสวยงามนะครับ โอเคนะครับ นะครับ